สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูองุ่นอีกแล้วนะคะเด็กๆ ในช่วงโควิดนี้นะคะ โรงเรียนได้หยุดทำการเรียนการสอน วันนี้คุณครูจะมีคลิปกิจกรรมต่างๆ ให้เด็กๆ ได้มาดูกัน สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องหน่วยรูปร่างรูปทรง แต่ก่อนที่จะเข้าเรียนนั้น เดี๋ยวเรามาร้องเพลงกรรไกรไขผ้าไหมเพื่อทำสมาธิกันก่อนค่ะ เริ่มจากอย่างแรกกรรไกร เด็กๆทำกรรไกรตามครูค่ะ กรรไกรชูสองนิ้วออกมา ไข่ ผ้าไหม ไข่ หนึ่งใบ 2 บาท 50 50 2 บาท หนึ่งใบ ไข่ ผ้าไหม ไข่ กรรไกร เด็กๆคะ จากนั้นเริ่มทำอย่างรวดเร็วพร้อมกับคุณครูนะคะ พร้อมกันค่ะ เด็กๆกำมือไว้ก่อน หนึ่ง สอง สาม กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่ หนึ่งใบ 2 บาท 50 50 2 บาท หนึ่งใบ ไข่ ผ้าไหม ไข่ กรรไกร ทำได้หรือเปล่า มีเด็กๆคนไหนทำผิดบ้างคะ มาต่อมาสำหรับหน่วยรูปร่างรูปทรงนะคะ คุณครูยังมีเพลงมาให้เด็กๆช่วยกันร้อง แต่ก่อนจะร้องรอบแรกคุณครูจะร้องให้เด็กๆฟังก่อน รอบที่สองคุณครูจะร้องแล้วเด็กๆก็ร้องตามครู รอบที่สามเราถึงจะร้องพร้อมกันนะคะ ชื่อเพลงว่าเพลงรูปร่างรูปทรงค่ะ
วงกลมเหมือนวงล้อ เส้นโค้งงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้น เรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่า ช่างแปลกตา ลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่ จึงได้รู้แตกต่างกัน
ต่อไปคุณครูจะร้องหนึ่งท่อน แล้วเด็กๆก็ร้องตามนะคะ
วงกลมเหมือนวงล้อ เส้นโค้งงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้น เรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่า ช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่ จึงได้รู้แตกต่างกัน เก่งมากค่ะเด็กๆคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะร้องพร้อมกันทั้งคุณครูแล้วก็เด็กๆนะคะ พร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม วงกลมเหมือนวงล้อ เส้นโค้งงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้น เรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่า ช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่ จึงได้รู้แตกต่างกัน เด็กๆร้องได้ไหมคะ ถ้าร้องได้ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เมื่อเราร้องได้แล้วคุณครูจะมีคำถามมาให้เด็กๆตอบ ในเพลงเมื่อกี้นี้มีรูปอะไรบ้างคะ วงกลม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม ถูกต้องค่ะเด็กๆคะ แล้วในวงกลมเนี่ย เด็กๆว่ามีอะไรที่เหมือนวงกลมบ้างคะ พัดลม นาฬิกา ส้ม ลูกบอล เด็กๆคิดตรงคุณครูกี่ข้อคะ ต่อไปสามเหลี่ยม เหมือนหลังคาบ้าน เหมือนปลายดินสอ เหมือนกรวยไอติมของเด็กๆ เด็กๆคะ ตรงข้อไหนบ้างเอ่ย ต่อไปสี่เหลี่ยม เหมือนในเพลงบอกเลยค่ะ เหมือนประตู เป็นรูปแบบนี้ใช่ไหมคะ เหมือนอะไรอีกเอ่ย เหมือนโต๊ะที่เด็กๆใช้เขียนหนังสือ เหมือนอะไรอีก เหมือนสมุด เหมือนหนังสือใช่ไหมคะ มีข้อไหนที่เด็กๆตรงกับคุณครูบ้างเอ่ย หลังจากที่เราได้เรียนร้องเพลงกันแล้ว วันนี้นอกจากวงกลม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม คุณครูยังจะมีรูปอื่นมาให้เด็กๆดูอีก
ในเพลงนอกจากจะมีวงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมแล้ว จากนี้คุณครูจะให้เด็กๆเรียนรู้อย่างอื่นอีกนะคะ เริ่มต้นจากสี่เหลี่ยม แบบนี้เรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งจะมีเส้นตรงที่ยาว แล้วก็สั้น เด็กๆจะสังเกตว่ามันไม่เท่ากันนะคะ แต่ยังเป็นเส้นตรงอยู่ มีที่เรียกว่าสี่เหลี่ยม เพราะว่ามีทั้งหมดเส้นตรงสี่เส้น เด็กๆลองนับพร้อมกันนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เด็กๆ เห็นหรือเปล่าว่ามีเส้นตรงทั้งหมดสี่เส้น จึงเรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้า ภาษาอังกฤษสะกดด้วยตัว R E C T A N G L E rectangle rectangle เด็กๆ พูดตามคุณครูค่ะ rectangle rectangle สี่เหลี่ยมผืนผ้า ถูกต้องค่ะ ต่อไป เด็กๆ เห็นไหมคะ รูปอะไรคะ รูปหัวใจนั่นเอง รูปหัวใจนะคะ ก็เป็นรูปทรงเรขาคณิตเช่นกัน ภาษาอังกฤษเรียกว่า heart heart สะกดพร้อมกันนะคะ H E A R T heart heart รูปหัวใจ ต่อไป รูปอะไรคะเด็กๆ สามเหลี่ยมถูกต้องค่ะ สามเหลี่ยมที่ชื่อว่าสามเหลี่ยม เพราะมีเส้นตรงทั้งหมดสามเส้นไหนเด็กๆ ลองนับพร้อมกันค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สามเส้นไหมคะ ไหนเด็กๆ ชูเลข 3 พร้อมกัน เลข 3 ทำยังไงคะ ถูกต้องค่ะ นี่คือเลข 3 ภาษาอังกฤษเรียกว่า triangle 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 สะกดด้วยตัว T R I A N G L E triangle triangle แปลว่า สามเหลี่ยม ต่อไป ใช่สี่เหลี่ยมที่เด็กๆ ตามหาไหมคะ นี่คือสี่เหลี่ยมที่เรียกว่าสี่เหลี่ยม เพราะว่ามีทั้งหมดสี่เหลี่ยม แล้วมีทั้งหมดเส้นตรงสี่เส้น เด็กๆ จะสังเกตว่าเส้นตรงทั้งหมดนั้นมีระยะเท่ากันเลยใช่ไหมคะ เหมือนขอบขนมปังไหมคะ ประมาณนั้นเลยค่ะเด็กๆ รูปทรงรูปร่างเหมือนขนมปังเลย ไหนเราลองมานับเส้นตรงพร้อมกันว่ามีสี่เส้นจริงๆ หรือเปล่า นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เส้นจริงๆ ไหมคะ สี่เส้นจริงๆ ค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า square เด็กๆ พูดตามคุณครูค่ะ square square square
สะกดด้วยตัว S Q U A R E square สี่เหลี่ยมจัตุรัส ต่อไป รูปอะไรคะ วงกลมถูกต้องค่ะ วงกลมเหมือนวงล้อแบบที่ในเพลงพูดเลยใช่ไหมคะเด็กๆ วงกลมภาษาอังกฤษเรียกว่า circle เด็กๆ พูดตามคุณครูค่ะ circle circle ภาษาอังกฤษสะกดด้วยตัว C I R C L E circle วงกลมเก่งมากค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์ตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ rectangle rectangle สะกดด้วยตัว R E C T A N G L E rectangle สี่เหลี่ยมผืนผ้าเก่งมากค่ะ ต่อไปรูปอะไรนะ รูปหัวใจค่ะเด็กๆค่ะ สะกดพร้อมกันค่ะ H E A R T heart heart รูปหัวใจเก่งมากค่ะ ต่อไป รูปอะไรคะ สามเหลี่ยมถูกต้องค่ะ ภาษาอังกฤษสามเหลี่ยมเรียกว่าอะไรนะ อะไรเอ่ย Triangle triangle ภาษาอังกฤษสะกดด้วย T R I A N G L E สามเหลี่ยม รูปต่อไป รูปอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ สะอะไร สะอะไรคะ Square สะกดด้วยตัว S Q U A R E square square สี่เหลี่ยมจัตุรัสเก่งมากค่ะ ต่อไปรูปอะไรเอ่ย วงกลม ใช่ไหมคะ เก่งมาก ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ Circle circle สะกดด้วยตัว C
I R C L E circle circle วงกลม เก่งมากค่ะ เอ๊ะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ย เมื่อกี้ที่คุณครูเอามาให้เด็กๆดู มีทั้งหมดกี่รูปนะ ลองนับช่วยกันดูสิคะ วงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็รูปหัวใจ เก่งมากเลย มีอยู่ทั้งหมด 5 รูปจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวเรามานับพร้อมกันนะคะ
ว่ามี 5 รูปจริงหรือเปล่า เริ่มจากรูปแรก รูปอะไรคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าถูกต้องค่ะ รูปที่ 1 ต่อไปรูปหัวใจ รูปที่เท่าไหร่เอ่ย รูปที่ 2 เก่งมากเด็กๆค่ะ ชูนิ้วตามคุณครูด้วยนะคะ ต่อไปรูปอะไรคะ สามเหลี่ยมเก่งมากค่ะ รูปที่ 3 ต่อไปรูปที่ 4 สี่เหลี่ยมอะไรนะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเก่งมากค่ะ ต่อไปรูปที่เท่าไหร่ รูปที่ 5 วงกลมเด็กๆคะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ มีทั้งหมด 5 รูปเด็กๆ ชูเลข 5 ขึ้นมาค่ะ แล้วนับนิ้วพร้อมๆกันนับ 1 2 3 4 5 มี 5 รูปจริงๆด้วยเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนเสร็จนะคะ ก่อนจากกันเดี๋ยวเรามาร้องเพลงรูปร่างรูปทรงร่วมกัน
ก่อนที่จะจากกันเดี๋ยวเรามาร้องเพลงรูปร่างรูปทรงพร้อมกันก่อนนะคะหนึ่งรอบ
วงกลมเหมือนวงล้อ เส้นโค้งงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้น เรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่า ช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่ จึงได้รู้แตกต่างกัน เก่งมากค่ะ เด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะสำหรับวันนี้เรื่องรูปร่างรูปทรงนะคะ ให้เด็กๆ กลับไปทบทวนกับคุณพ่อคุณแม่แล้วเปิดเทอมเจอกัน เปิดโรงเรียนเจอกันค่ะ จากนั้นเปิดโรงเรียนเดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกรอบนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ